คนนี้จาก homeless คนไม่มีบ้าน สู่มหาเศรษฐีที่มีเงิน 250 ล้าน เป็นเงินไทยประมาณเกือบ 10,000 ล้านบาท อ่ะ เดี๋ยวไปดูเส้นทางว่าเขาทำได้ยังไง ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยเป็นคนไร้บ้าน เป็นผู้อพยพมาก่อน ที่เอาเป็นว่าคนทุกคนก็รวยกว่าเขาหมดเลยอะถ้าใครที่ได้ฟังคลิปนี้ ช่องนี้ช่อง Techini นะคะ ให้ความรู้เรื่องการเงินเรื่องการลงทุน ซึ่งให้เป็นแรงบันดาลใจให้เป็นกำลังใจโดยเตเองก็เป็นนักลงทุน ที่ทำบริษัทจริงๆ รวมถึงลงทุนหุ้นคริปโต ลงทุนกองทุน ซึ่งของทุกอย่างที่ได้มารวมถึงคุณคนนี้ที่เตฟังประวัติของเขาไม่ได้ใช้ดวง ไม่ได้ใช้ connection ก็คือใช้หาความรู้ ใช้ความทุ่มเทตั้งใจ จนเขากลายเป็นมหาเศรษฐีที่รวยมากๆ ติดอันดับต้นๆในอเมริกา ซึ่งดังมากเขาชื่อคุณมานี่โคบิน เป็นผู้อพยพตอนกลางย้ายเข้ามาอยู่ในอเมริกา ต้นทุนอย่าว่าแต่ศูนย์เลย ติดลบดีกว่า ติดลบมากกว่าคนไทยที่อยู่ในเมืองไทย ที่คุณมีบ้านอยู่ คุณพูดภาษาได้ คุณมีงานทำ คุณไม่ได้เป็นผู้อพยพ คุณก็มีต้นทุนเยอะกว่าผู้ชายที่ชื่อมานี่คนนี้ ทุกคนเลย แต่อะไรที่มันเป็นหัวใจที่ทำให้พวกเราเนี่ย รวมถึงเตด้วยเนี่ย ไม่ได้มีเงินหมื่นล้านเหมือนเขา อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องหา เขาดังนะ หลายช่องโซเชียลมีเดีย เขาสะสมรถซุปเปอร์คาร์ แล้วเวลามันมีคนไปสัมภาษณ์แล้วพูดเรื่องเกี่ยวกับการที่เขาแบบประสบความสำเร็จแล้วรวยขึ้น คุณรู้ไหมทุกคนช็อกหมดเลยว่า ฮะ เป็นคนไร้บ้านมาก่อน ฮะ รวยขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ ทำธุรกิจอะไรวะ ตอนนี้เดี๋ยวฟังคลิปเขาปีที่แล้วอะแต่ตกใจมากๆเลย เพราะเราดูเงี้ยอยู่ private jet นั่งรถหรู เราไม่คิดไม่ออกเลยว่าเขาเป็นคน homeless เขา homeless ยังไงวะ บอกกันว่ารวยจากอะไร รวยจาก real estate อสังหาริมทรัพย์ จนปะ นี่คือมาอเมริกาตอนแรก กับตอนนี้ รวยแล้วไง อันนี้คือบ้านเขานะ อันนี้คือตอนมาตอนแรก อยู่บ้านผู้อพยพ เขาก็เอารูปมาให้ดูตอนที่เขายังจนอยู่ เป็นคนอิหร่านหนีสงคราม อพยพมาที่อเมริกา ไม่มีอะไรเลย มาด้วยกัน6คนในครอบครัวเขา ตอนนั้นเขาอายุ14 ตั้งแต่ปี 1984 แล้วเขามาปุ๊บ เขาก็มีรายได้ชั่วโมงละ 3.15 เหรียญ เป็นเงินไทยเท่าไหร่ 100 กว่าบาท ก็เป็นค่าจ้างขั้นต่ำในอเมริกา งานแรกที่เขาทำคือก็เป็นส่งของตามบ้านขายถั่วอะไรแบบนี้แหละ ประสบปัญหาก็คืองานมันหนักอะเดินขายของอะไรแบบนี้แหละ แล้วไม่ไหว ตอนพออายุ19 ก็เริ่มแบบเก็บเงินทำงานแล้วเก็บตังค์เนาะ เก็บตังค์สักมา14ใช่ไหมพอ19ประมาณสัก5ปี มีเงินก้อนหนึ่ง เขาก็จะคิดว่าจะมัดจำบ้านแล้วก็จะทำปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ยมีเงินสักก้อนหนึ่ง แต่ปรากฏว่าโดนนักต้มตุ๋นปล่อยกู้แล้วหลอกเอาเงินไป เงินทั้งก้อนหมดจ้ะ คนจะรวยเป็นอย่างนี้แหละ แต่ฟังมหาเศรษฐีทุกคน มันไม่รวยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ มันมาปุ๊บ มันก็จะมีคนที่แบบพอเราไม่มีความรู้เนาะ ก็จะไปเจอคนที่เขาแบบชักจูงผลประโยชน์ที่เราไม่รู้อะตอนอายุ19ก็เงินหมด โดนหลอก เสียเงินทั้งก้อนไป แต่ไม่ได้บอกนะว่าเงินเท่าไหร่ จากที่เก็บมา5ปีอะที่จะดาวบ้าน จะทำปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ย ก็เกลี้ยงเลยโดนหลอกไป จากคนที่ปล่อยกู้เป็นนักต้มตุ๋น หลอกเงินไปเกลี้ยงเลย พอหมดเงิน หลังจากนั้นก็ทำงานหนักมากวันหนึ่งประมาณแบบ9งาน10งานอะก็งานใช้แรงงานแหละเพราะยัง19เนาะยังเด็กอยู่ของเงินต่างๆจนพอผ่านไป2ปีอายุ21เปิดบริษัทรับจำนองใครจะเอาของมากู้เงินอะเอาของรับจำนองคือต้องเอาของมาวางเนาะแล้วก็ปล่อยกู้ ในอเมริกา ปีแรกทำให้เขาได้เงิน 300,000 US ดอลลาร์จากการรับจำนองสินทรัพย์และได้ดอกเบี้ย ได้เงินก้อนแรก 300,000 เหรียญก็ประมาณสัก10ล้านเนาะ ตอนอายุ21ก็เริ่มดีแล้วแล้วหลังจากนั้นก็เปิดซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วก็ทำแฟรนไชส์ของซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยเงิน 300,000 ต้นที่เขาเปิดบริษัทรับจำนองแต่ก่อนหน้านี้คือใช้แรงงานนะคะ key ของเขาคือใช้แรงงานเก็บตังค์ไม่ดูถูกงานทำวันหนึ่ง5งาน9งาน10งานทำทุกอย่างอะ ตั้งแต่เดินขายของยันทุกอย่างจริงๆที่เขาทำแต่ถึงบอกคุณไง คนจะเปลี่ยนชีวิตมันต้องมีบททดสอบว่าคุณไหวกับเงินก้อนนี้หรือเปล่ามันใหญ่มากความสามารถในการดูแลเงินหรือควบคุมเงินของคุณก็ต้องมากพอกับปริมาณที่คุณอยากจะได้ของที่คุณจะได้ก็เท่ากับความสามารถที่คุณสามารถดูแลได้คุณอยากมีเงินเยอะๆศักยภาพของคุณนะมีหรือยังมันไม่เกี่ยวนะว่าความฉลาดนี่เขาไม่มีอะไรเลยเนี่ยเด็กผู้อพยพ ไม่ได้เรียนหนังสือด้วย พ่อแม่ไม่ต้องพูดถึงจ้ะ อพยพมาจากอิหร่านแล้วคุณก็รู้ในอเมริกาไม่ชอบคนแขก หางานยากโคกอ่ะเขาน่าจะมีความยากลำบากประมาณนึงเลย คนอเมริกาเขารู้อยู่ว่าเขาไม่ชอบคนเอเชียอยู่แล้วพอ21รวยแล้ว 300,000 ก็ยังไม่ถึงกับรวยมากนะแค่ มีเงินตั้งตัว อย่าลืมนะว่า 300,000 ตอนเขาอายุ21 7 ปีก็เป็นปี 1991 เงิน 300,000 เหรียญในปี 1991 ถือว่าเยอะกว่าตอนนี้มากเพราะตอนนั้นเงินเฟ้อยังไม่เยอะขนาดนี้ ถ้าเป็นมูลค่าปัจจุบันแต่ว่าไม่ใช่10 ล้าน น่าจะมากกว่านี้เพราะว่ามันตั้งเท่าไหร่อ่ะ20 กว่าปีที่แล้วเนาะมันก็นานนะพอทำได้ด้วยดีเนาะเขาก็เปิดซูเปอร์มาร์เก็ต แล้วไม่ช้าซูเปอร์มาร์เก็ตของเขาก็เป็นแฟรนไชส์ เปิดไปเรื่อยๆเลยแล้วมีปัญหา พอเปิดแฟรนไชส์เปิดอะไรอย่างนี้พอธุรกิจเริ่มใหญ่ขึ้นมีปัญหาจ้ะซูเปอร์มาร์เก็ตก็ด้วยประสบการณ์เขาอาจจะ ไม่ได้มีความรู้เรื่องการทำธุรกิจเนาะเด็กเนาะอายุ21เองอะเด็กมากๆเลยอะเขาก็เลยทำให้เงิน 300,000 เหลือแค่ 180,000 เงินหายไปเยอะ หายไป 120,000 แล้วก็เปิดซูเปอร์มาร์เก็ตที่ใหญ่ขึ้นมีสาขามากขึ้นเงินออมลดลงหลังจากนั้นไปย้ายตัวเองคุณดูจุดนะ เขาไม่ได้ขายของเดินใช้แรงงานจนเขารวยขึ้นนะคุณดูจุด key ของเขานะ คนจะรวยไม่ใช่ทำซ้ำๆเดิมๆแล้ว รายได้ วันละ3เหรียญอย่างเงี้ยมันจะรวยยังไงวะเอาถามคุณตรงๆ ขายของเดินขายของวันละ3เหรียญวันละไม่ถึง200บาทในอเมริกานะคุณต้องย้ำไม่ใช่เมืองไทย มันไม่มีทางรวยได้อยู่แล้วถ้าทำแบบนั้นตลอดอะ ใช่ป่ะมันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนที่เขาทำอะไรที่มัน ใช้ความสามารถมากขึ้นโตขึ้นเก่งขึ้นพัฒนาตัวเองมากขึ้น มันไม่มีใครดักดานทำอาชีพใช้แรงงานแล้วรวยขึ้นมา ไม่เห็นนะยังไม่รู้จักสักคนเดียวอ่ะ อันนี้พูดให้คุณฟังก่อน คุณจะได้เห็นว่าเอ้ยเขารวยได้ยังไงมันมีที่มาที่ไป แล้วเขาไม่ได้เดินขายของ <laughs> เหมือนตอนที่เข้ามาตอนแรก ซูเปอร์มาร์เก็ต มันขาดทุน มันไม่ได้กำไร แต่ไม่ได้บอกนะว่าทำนานแค่ไหน เขาก็เลยย้ายเงินบางส่วน จุดเปลี่ยนแล้วนะ เข้าตลาดหุ้น เข้าตลาดหุ้น ปีเดียว ตอน 1990 คุณต้องย้อนกลับไปดูเองว่าตลาดหุ้นตอนนั้นเป็นยังไง แต่เชื่อว่า มันจะ ง่ายกว่าตอนนี้แหละ เพราะตอน 1990 ช่วงกำลังหุ้นขึ้นนะ ถ้าย้อนอดีตจริงๆก่อนจะเกิด .com bubble .com bubble ฟองสบู่แตกของ หุ้น เทคคือปี 2002 นั่นหมายความว่าคุณมานี่ โคบิน เข้ามาตอนหุ้นแบบพีคสุดๆเลย ได้กำไร ปีเดียวนะ 3 เท่าก็มาถูกจังหวะถูกฝาถูกตัวไง 540,000 ก็ถึงบอกเลยการลงทุนความรู้อาจจะไม่ต้องเยอะมากแต่มาถูกจังหวะก็เลย รวยขึ้น 3 เท่าในปีเดียว เพราะตอนนั้นช่วงนั้นอะหุ้นมันขึ้นด้วยกระแสหุ้นเทค ก็เลยรวยแบบงงๆในระยะเวลาทำซูเปอร์มาร์เก็ตขายมาแทบตายไม่ยังไม่ได้เงินเยอะขนาดนี้นี่ปีเดียว จากเคยได้มากที่สุด 300,000 กลายเป็น 540,000 เห็นปะคุณดูว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเหมือนเดิมเลยนะเขาทำอะไรที่มัน ยิ่งใหญ่ขึ้นใช้ความสามารถมากขึ้นความเสี่ยงมากขึ้นด้วยคนจะรวยมันต้องเป็นแบบนี้แหละ หลังจากนั้นทำเงินได้3เท่า เปลี่ยนตัวเองอีกรอบ คุณรู้เขาเปลี่ยนกี่อาชีพวะเนี่ยอันนี้คืออาชีพที่เขาแบบ ใหญ่ๆเขาบอกจริงเขาเปลี่ยนมาเยอะกว่านี้มากๆที่เขาเขียนใน บล็อกของเขา ที่กว่าเขาจะมาจาก homeless สู่เจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์มูลค่า250ล้านเหรียญเป็นเงินไทยตีกลมๆประมาณสักหมื่นล้านจะรวยหมื่นล้าน กล้าเท่าเขาหรือเปล่าถ้าคุณจะประสบความสำเร็จใหญ่ๆคุณต้องทำอะไรที่มันแบบ มีผลกระทบ เปลี่ยนชีวิตจริงๆอย่ามาทำอะไรแบบเหมือนเล่นขายของแล้วอยากจะรวยหมื่นล้านเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะอ่ะรวยจากตลาดหุ้นแล้วไปไหนต่ออ่ะต่อมา พอลงทุนหุ้นปุ๊บได้กำไร3เท่าออกจากตลาดหุ้น แล้วใช้เงินทั้งหมดที่มี ซื้ออสังหาริมทรัพย์ก็คือเริ่มประมาณสักเกือบ 600,000 เหรียญน่ะต่อมาซื้อมาขายไปมีให้เช่าหรืออะไรแบบเนี้ยจนรวยถึง250ล้านคุณดูนะเขาทำอะไรเพิ่มขึ้นทุกปีทุกวันนี้เหรอ ไม่ค่อยได้เทรดอสังหาแล้วนะขายรถหรู นาฬิกาหรูสินค้า luxury ทั้งหมดอ่ะเขาซื้อเป็นสินทรัพย์ในการลงทุนด้วยซึ่งตอนนี้อู้รวยแล้ว ก็ทำอะไรที่มันสบายขึ้นแหละเขาเป็นคนที่มีรถสะสมที่เป็น luxury car เยอะเป็นระดับต้นๆของอเมริกาเลยซึ่งรถพวกนี้ ซื้อมา มันขึ้นตลอดนะ เวลาขายนี่ได้กำไรดีกว่าอสังหาริมทรัพย์นะที่คุณเห็นคนรวยเขาซื้อของแบบหรูหราเขาไม่ได้ซื้อเพราะว่าเขาชอบอย่างเดียวแล้วมันทำเงินได้ มันรวยขึ้นอีกแล้วรวยเร็วขึ้นด้วยเขาบอกว่าคุณแมนนี่คาบินไม่ได้เกิดจากท้องมหาเศรษฐีพ่อแม่ไม่ได้รวยไม่ได้ข้ามช้องเงินช้องทองมาเกิดแต่เป็นเศรษฐีที่ทำเงินแล้วสร้างตัวเองจนรวยจนไม่มีใครเคยคิดว่าเขาจะเป็นคนจรจัดไร้บ้านมาก่อน อันนี้ ให้แรงบันดาลใจคุณ